สวัสดีครับ
เนาะ พูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
ครับ วันนี้พวกเราก็มางาน Stanley นะครับ ที่เขามาเปิด pop-up ที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นที่แรกด้วยครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ครับ
ปกติเราใช้แบบอยู่แล้วไหมหรือยังไงเอ่ย
เออ
ครับก็สกายกับนานี้ก็ใช้อยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นแบบว่าแบรนด์ที่แบบว่าค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับเรื่องคุณภาพแล้วก็เป็น food grade ด้วยไปแบบพกไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างสะดวกครับ
ใช่
ของเราเมื่อกี้เลือกสีอะไรกันไปบ้าง
โห เมื่อกี้หลัก
ผมไม่ได้เลือกให้ตัวเองเลยโดนบังคับให้เลือก
เฮ้ยผมคุณเลือกแล้วเมื่อกี้เลือกสีฟ้าไง
อันไหนอะ
<laughs> เมื่อกี้คุณหยิบอยู่เนี่ยสักอันในนี้แหละ
ไม่ได้หยิบเลย
<laughs>
ครับของนานี้เลือกสีม่วงเมื่อกี้ตัวนี้ครับ
ทำไมเราถึงเลือกดีไซน์เป็นแบบนี้
คือจริงๆอ่ะผมว่าดีดีไซน์ดีไซน์นี่มันก็พกสะดวกง่ายแต่จริงๆอ่ะส่วนตัวคือชอบสีครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมาเล่นสีครับมันเท่ดีอ่ะพี่มันแบบว่าดูดิ
เจอแสงแล้วมันเป็นแบบว่า
ใช่ผมว่า
กากเพชร
แค่เดินเดินไปแล้วคนต้องมองขวดแก้วน้ำเป็นอันดับแรกอะไรเงี้ย
มองก่อนหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
แบบมองหน้าปุ๊บก็เฮ้ยอะไรมันเข้าตาวิ่งอย่างเงี้ยครับใช่
เผื่อหน้าไม่ตรงปกก็ยังมีขวดน้ำที่ตรงปก
ใช่ยังมียังมีขวดน้ำที่ดูดี
ครับ
ใช่ครับ
แล้วของสกายเลือกดีไซน์เป็นแบบไหน
อ่ะสกายอันไหนครับ
ของผมเหรอครับจริงๆ
สีฟ้าใช่ไหมเอาจริงๆเราอยากได้สีไหน อยากได้สีไหน
เอาที่ตัวเองอยากเลือกใช่ไหม
เอออ่ะที่ตัวเอง
เออถ้าตัวเองอยากเลือกจริงๆก็คงสีดำครับ
นั่นแหละผมเลือกไว้ให้แล้วอันนั้นแหละ
อาจจะเป็นตัวนู้น
ตอนนี้
ใช่
อ่ะ
ทำไมเราชอบดีไซน์แบบ
ผมว่ามันดีตรงที่แบบว่าเราสามารถถอดหลอดออกมาทำความสะอาดได้
อือหือ
แล้วก็มีหูหิ้วก็สามารถแบบว่าพกได้อะเวลาแบบเผื่ออนาคตตกงานไม่มีงานต้องไปทำงานในออฟฟิศ
ครับ
ก็จะได้ถือขวดนี้กินน้ำได้
ครับ
ครับย้อมใจ
อืม
โอเคแล้วก็ในส่วนของที่แบบอ่ะอยากฝากแฟนๆไหมว่าแบบการเลือกแบบแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละไลฟ์สไตล์ของทุกคนอะฝากถึงแฟนๆหน่อยกัน
ผมว่าจริงๆเรื่องคุณภาพไม่น่าเป็นห่วงอาจจะแบบแบบว่าเลือกแค่ดีไซน์อาจจะมาลองเลือกของจริงเนาะ
ครับ
ว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงแล้วก็เลือกดีไซน์ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์เราครับ
ครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือตัวเราเองนี่แหละครับ <laughs>
น่าเป็นห่วงจริงด้วย
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะนานี้ที่ไปดูหนังที่สกายพากย์เป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีเลยครับเพราะว่าอยากอยากจริงๆอยากให้ทุกคนแบบได้ลองไปดูจริงๆด้วยตัวหนังของตัวหนังเองก็สนุกอยู่แล้วแบบสนุกจริงๆครับอยากให้ทุกคนลองดูแล้วก็ลองไปดูแบบผลงานของเพื่อนผมแบบที่เขาได้พากย์เสียงเป็นสติทอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ก็
เดวิด
โอ้ยขอโทษครับเป็นเดวิดครับก็ถือว่าเป็นอีกอีกอีกหนึ่งความสามารถสกายแล้วกันที่แบบผมได้ยินครั้งแรกก็เฮ้ย แบบไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงสกายอะไรเงี้ยแล้วก็ซึ่งทำออกมาได้ดีเลยแบบอยากอยากให้ทุกคนแบบลองลองไปดูครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ได้สนุกไปกับตัวตัวของเรื่องแน่นอนครับ
แล้วแล้วเราสกายเห็น reaction ของแบบทุกคนที่ไปดูแบบวันนั้นเป็นยังไงบ้างแบบเพื่อนๆหรือว่าแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่เห็นเลยอ่ะตั้งใจดูอยู่อ่ะ เออก็เห็นข้างๆก็แบบว่า สนุกอ่ะก็ ด้วยความภาพยนตร์ตัว Stitch มันแบบว่าค่อนข้าง น่ารักแล้วก็แสบซนอยู่แล้วแล้วภาคนี้แบบว่าพอมาเป็น live action ได้เห็นตัวจริงก็ยิ่งเห็นแบบว่าความป่วนแล้วก็ความแบบ fluffy ความขนฟูปุกปุยน่ารัก
แล้วเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแบบแบบได้ดูแบบเต็มเรื่องเลยไหมคะ
ใช่ครับครั้งแรกครับเพราะว่าตอนไปพากย์ก็จะได้ดูแค่ตอนที่เราเราต้องพากย์
อืม
ครับ
แล้วงานนี้ล่ะครับถ้ามีโอกาสอยากลองบ้างไหม
โอ้ถ้าอนาคตมีโอกาสก็อยากลองครับแต่ว่าก็รอโอกาสนั้นมาถึงแล้วกันอะไรเงี้ยช่วงนี้เราก็แบบพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆไปก่อนอะไรเงี้ยครับอืม
อืม แล้ววันนั้นมีของขวัญให้ด้วย
ของขวัญ นานานี้มีของขวัญให้สกาย
อ๋อใช่ครับก็เป็นเป็นของขวัญที่เราก็อยากมอบให้เพื่อนที่ในฐานะที่เพื่อนก็เรียกว่า เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง step ของสกายแล้วกันที่เขาได้ทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออแบบเราก็อยากแสดงความยินดีกับเพื่อนเพราะถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาได้ร่วมกับดิสนีย์เลยถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีครับก็เลยอยากแสดงความยินดีให้เพื่อน
แล้วสกายชอบไหมคะกับการ แบบการพากย์ครั้งนี้แล้วว่าแบบแบบว่าอยากจะทำต่อไปเรื่องอื่น เพิ่มขึ้นไหม
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับแต่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันแบบว่าเป็นคนแบบว่าไม่ไม่ค่อยมั่นมั่นใจใช่แบบเวลาเห็น เสียงตัวเองหรือผลงานตัวเองจะแบบว่าเออเขินเออเขินตัวเองอย่างเงี้ยครับก็ เดี๋ยวรอ feedback รอคอมเมนต์จากแฟนๆที่ได้ไปดูดีกว่าครับ
ถือว่ายากไหมถือว่ายากไหมสำหรับตัวละครนี้ที่เราได้
เอ่อผมว่าอาจจะยากในเรื่องของเอ่อ process ในการทำงานมากกว่าเพราะว่า ทางดิสนีย์เขาก็ค่อนข้างแบบประณีตแล้วก็ พิถีพิถันในการพากย์อะครับ
มีคนมีคนกระซิบมาบอกว่าที่โดนแซวว่าแบบถ้าเป็นเดวิด เพราะเป็น boyfriend ของแฟนริเวเนต
อ๋อในเรื่องชื่อนานี่คนละคนกันใช่
อ๋อ พี่นานี่ใช่ไหม
นานี่
อ่าโอเค
ก็ ค่ะ
อ๋อแล้วก็ที่ที่พี่สัมภาษณ์ไปวันก่อนที่บอกว่าอ่าไปดู แอล แอล มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากถามสกายว่าแบบเผื่อแบบถ้ามีโอกาสอยากขึ้น Impact ไหมถ้ามีโอกาสในเรื่องของการทำแบบแฟนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าเป็นอันนี้แบบ
แต่ตอนนี้อ่ะอยากขึ้น
อยากขึ้นไหม
นานานนี้อยากขึ้นอิมแพคไหม
โอ้ถ้าเป็นตัวหนังนี้เองด้วยส่วนตัวเราไม่เคยเราไม่เคยมีโอกาสได้เล่นที่ Impact อยู่แล้วครับเราไม่เคยแบบมีโปรเจกต์ที่ Impact อะไรเงี้ยก็ถ้าอนาคตถามว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันไหมเราก็อยากอยากจะขึ้นอยากจะทำอะไรเงี้ยแต่ก็รอให้มันถึงโอกาสนั้นหรือว่ารอให้ที่เราพร้อมถ้าเราพร้อมจริงเราก็ยินดีที่จะเต็มที่อยู่แล้วครับ
เพื่อนเราอยากทำไหม
แม่
เพื่อนเราอยากทำไหม
เพื่อนเราก็ต้องถามเพื่อนครับใช่
โอเคแล้วก็ล่าสุดถือว่าจะมี fan meeting ที่โฮจิมินห์แล้วก็เพิ่งประกาศไปคือโอซาก้าใช่ไหม
อ๋อใช่ครับก็ของ เอ่อเป็น fan day ทั้งสองอัน เลย
Fan Day ครับ Fan Day
ครับ ที่โฮจิมินห์แล้วก็ที่โอซาก้าครับ
ครับ
เราสองคนพร้อมเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
งานนี้พร้อมมากครับ
ครับพร้อมมาก
มีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับที่ประเทศนั้นๆไหม
เอ่อ
หรือบอกไม่ได้
จริงๆก็น่าจะมีสกายคนนี้ไปสบายไม่เพราะว่าพวกเราพวกเราเพิ่งเคยไปโอซาก้าครั้งแรกด้วยกันแล้วกันใช่เรียกว่าที่เราได้ไปเราก็เซอร์ไพรส์ตัวเราเองอะไรครับคิดว่าแฟนคลับก็น่าจะเซอร์ไพรส์ที่ได้เจอพวกเราเหมือนกันอะไรครับ
อ่ะ
กระซิบอะไรกันอ่ะ
<laughs> ไม่กำลังจะบอกว่าแบบเออแต่ละครั้งที่เราแบบว่ามี plan ที่จะไปต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยแล้วพวกเราอะเตรียมความพร้อมยังไงในการที่จะทำความรู้จักกับแฟนๆแต่ละประเทศ
อืมจริงๆจริงๆก็เราก็เหมือนเราไม่เราแค่รู้สึกว่าที่เราไปเขาก็แบบตั้งใจมาดูเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเขาก็เหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นพลังงานของพวกเราอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกแบบเราไม่ได้แบบรู้สึกที่จะ กดดันหรือว่ารู้สึกแบบเครียดอะไรเงี้ยเรารู้สึกไปด้วยความแบบ happy รู้สึกไปด้วยความแบบเหมือนเราไปรับพลังแล้วเราก็ไปมอบพลังให้เขาครับเลยเลยไม่ได้รู้สึกว่า ต้องไปทำความรู้จักอะไรเป็นพิเศษอะครับใช่แค่รู้สึกว่ารู้สึกว่านี่ก็คือนี่ก็คือพลังงานที่ดีของเราอะไรเงี้ยใช่
ประเด็นสุดท้ายล่าสุดเห็นแบบว่าไปจดสมุดอะไรสักอย่างกับพี่เตอะแบบเขียนชื่อพี่เตไว้ใน
ครับ อ๋อ
สมุด
พี่เต้เขาชอบแกล้งอะครับรู้สึกว่าหลายรอบแล้วอ่ะก็เลยต้องแบบลงชื่อแล้วอยู่ในแบ็คลิสต์แล้วครับใช่ออกแนวดื้อมากครับตอนนี้
ความแผน เป็นคนแรกหรือเปล่าที่งานนี้
น่าจะเป็นคนแรกเลยครับณตอนนี้ครับเดี๋ยวอาจจะมีตามมาเรื่อยๆถ้าแบบไม่ไหวจริงๆใช่ชอบโดนแกล้ง
โอเคค่ะถามเรื่อง เอ็ม วี ว่ามีโอกาสได้ไปเล่น
ครับ
เอ็ม วีกับน้องๆเป็นยังไงบ้าง
เออเพิ่งประกาศไป
โหก็เป็นเกียรติมากครับแบบวันนี้ได้มีโอกาสได้เล่น เอ็ม วี เป็นตัวที่สองของในชีวิตแล้วกันครับก็ได้
เพิ่งสองเหรอ
ใช่ใช่
บ้า
เพิ่งสองครับ
มีอะไรบ้างครับอันแรก
อ๋อมีอันอันหมายถึงว่ามาเป็นพระเอก เอ็ม วี ไง
อ๋อเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้กับศิลปินคนอื่น
ใช่ใช่ก็ อ่าเป็นเกียรติมากแล้วน้องๆในวงน้องๆเขาแบบเก่งมากอยากอยากให้ทุกคนได้ติดตามน้องๆวง FELIZZ นะครับก็เรียกว่าเป็นจะเป็นคลื่นใหม่มาแรงแล้วกันก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆแล้วก็ไปติดตามผลงานน้องเยอะๆเชื่อว่าในอนาคตน้องจะแบบ เพิ่มพูนแน่นอน เก่ง เก่งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยว
เพิ่มศักยภาพขึ้นมาเรื่อย
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวรอดูนะนี้ใน เอ็ม วี ว่าจะมาเป็นประมาณไหนอะไรแล้วกันครับ
ๆครับ
ใช่
แผนที่น่า เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ไอ้ที่ไม่มีอะไรเลยครับมันนิดเดียวจริงๆมันแค่แผลนิดเดียวอะไรเงี้ยแค่นี้เองก็หายแล้วครับแป๊บเดียวก็หายแล้วครับไม่มีอะไรเลย
โอเคเนาะแค่นี้แหละ
โอเคค่ะ
เจอกันทุกวันน่ะ
เหมือนเหมือนเพิ่งสัมเอง <laughs> ไม่รู้จะถามอะไรละ
พี่บอกแล้วไงว่าต้องให้สกายช่วยถามละ
ไอ้นะครับ
อาจจะมีคำถามอะไร
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมถามงานนี้ให้
เออ อินเสิร์ตตรงกลางก่อนเนาะ เหมือนเราเพิ่งเจอกัน เพิ่งจะเจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันหรือเปล่าครับ
เห็นด้วยไหมคะ
น้องสองคนมือถือลูกนะคะ อ่ะ ข้างนี้หน่อยค่ะ ได้กันด้านนี้หน่อยครับด้านนี้หน่อยครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคก็ ได้ปะ คือว่าหนัง เออ นึกไม่ออกแล้วอะ นึกไม่ออกแล้วอะเหมือนงานเยอะไปหมด อุ้ยไม่สบายหายแล้วเหรอ
น่าจะหายแล้วครับ
แต่เสียงวัน
วันนั้นไม่ดี
วันหนังอะไม่ดี
ขึ้นจมูกมากเลยเนาะ
ออนไลน์ค่ะ
ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะที่สกายมีวันเนี้ยพี่รอมานานแล้วนะ
ขอบคุณครับ
นะครับ
รอหลายปีละ
เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนนี้เนาะ
ใช่
ใช่ดิเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่เท่านี้ตั้งแต่สกายเท่านี้ จำพี่ได้ใช่ป่ะ
ได้สิครับ
เพราะคุณ
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เอ๊ะอะไรนะ
ชอบไปเที่ยวต่างประเทศไง
รู้ได้ไงแอบส่องอะ
เรา ไม่ที่บอกไงว่า
เออใช่ใช่
ซื้อของมาฝากเวลาไปต่างประเทศ
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ
ไม่
แก้วให้หน่อย
ไม่
อืม
เอาสีที่ตัวเองชอบอะ
ตรงไหนนะ
เอาสีที่ตัวเองชอบสิ ไม่เอาสีที่ตัวเองชอบอ่ะ
อยู่ไกลเกิน
เขาจะได้เขาจะได้ซื้อตามคุณไง
ตรงไหนอะ